Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, yeah. I know, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so, it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I'll say, I'll say, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, and when you smile, the whole world stops. I wouldn't even change a thing. I wouldn't even change a thing. Yeah, just the way you are.
Her lips, her lips, I could kiss them all day if she'd let me. Her laugh, her laugh, she hates, but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, you know, you know, I never ask you to change. If perfect's what you
สวัสดีค่ะ ดิฉันเอ็กซ์สี่มณีเด้งค่ะ
ฉันต้นแก้วน้องลูกแก้วค่ะ
วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่คณะ
สหเวชศาสตร์ค่ะ
วันนี้ดิฉันและคุณต้นกล้าเนี่ย รับบทเป็นพิธีกรภาคสนามของงาน AHS Society ค่ะ ภายในงานจะจัดวันที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ภายในงานมีอะไรบ้างคะพี่ต้นกล้า
ภายในงานนอกจากจะเลือกชมรมแล้ว เรายังมีการประกวดดาวเดือน เพื่อค้นหาดาวเดือนคณะสหเวชศาสตร์ค่ะ
แล้วในวันนี้เราจะพาทุกๆท่านไปกับภาคสนามของเรา ไปพบกับการแสดงของดาวเดือนและการซักซ้อมของพวกเขา และชมรมต่างๆ ได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
ตามมาค่ะ
ว้าว
โอ้โห
ปีหน้าปีหน้าซื้อเลยไหม
อันนี้ชมรมอะไรคะ
ชมรมวิชาการค่ะ ชมรมวิชาการมีอะไรดีอะไรเด่นคะ
มีพวกพี่หน้าตาดีค่ะ
ค่ะ แล้วขอสามคำสำหรับ เอ เอ เอส Society ค่ะ
วิชาการ
ง่าย
วิชาการ
ดีดีดีค่ะ
คือชมรมเราก็มีค่ายสามค่าย ถ้าเกิดน้องคนไหนสนใจก็สมัครมาที่ชมรมเราได้นะคะ
ใช่แล้ว ชมรมวิชาการดีดีดีบ๊ายบายค่ะ
เฮ้ยต่อไปเป็นชมรมเลยค่ะ
ชมรมดนตรีค่ะ
ยิ้มกับโตโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอา
สวัสดีค่ะ
ชมรมดนตรีมีอะไรมีอะไรเด่นบ้างคะ
นักร้องสวย
ว้าวว้าว
ขอสามคำสำหรับวงเลยค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอกนั่นค่ะ
ติ๊กตอกนะโอ้คุณยังไม่บอกเลยค่ะ
มือกีตาร์บอกแล้วเกิน
เอาค่ะค่ะ
ผ่านค่ะ
ค่ะ
มันหนุกแน่
มันนุกแน่เราไม่ต้องรอค่ะ
สามคำแล้วเมื่อกี้
สามครั้งค่ะตีสองสามครั้งค่ะ
พักผ่อนเนาะพักผ่อนเนาะพักผ่อนเนาะ
ก็เลยหลับไปจนถึงเช้า
ชมรมโฟโต้ค่ะ
นะคะชมรมนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ
เรามีถ่ายภาพนะครับมีการถ่ายรูปต่างๆครับแล้วก็มีออกทริปด้วยนะครับ
อุ้ยออกทริปแบบเป็นอะไรที่น่า interested มากเลยค่ะ
ป่าล่องเขาอยู่ผู้ชาย
ค่ะ ขอสามคำเกี่ยวกับชมรมนี้หน่อยค่ะ
มาถ่ายภาพกัน
มาถ่ายมาถ่ายภาพ
สี่
สี่นะคะไม่ใช่ค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
ขอนางแบบ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
โตมาจนตะแก่โรโตแกก็คือโตโต
สวัสดีค่ะ ต่อไปพบกับชมรมอะไรคะ
กีฬาค่ะ
แกก็คือโตโต
ขอสามคำสำหรับชมรมกีฬาหน่อยค่ะ
กีฬาดิ
กีฬาเด็กเน้นกีฬา
สามัคคี
มีพลังและเจอกันขอบคุณค่ะ
เห็นนางเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ
มาพบกับสาขาถัดไปคือ
ว้ายรัตนามาศาสตร์ค่ะ
เชิญรับชมและรับฟังถึงใจถึงอารมณ์กับสองเราค่ะ มาเลยค่ะ ตามดิฉันมาเลยค่ะ
นางเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางเก็บ
น้องบูยินคะขอสามคำสำหรับงาน เอ เอ เอส Society ที่จะมีถึงค่ะ
เหนื่อยมากค่ะ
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 ทำอะไรเหนื่อยคะ
ซ้อมหนักมากน้องเต้นหนักมากเลยเมื่อกี้เห็น
น้องแบบน้องแบบอย่างนี้อย่างนี้เลยค่ะ
<laughs> ต่อไปค่ะเป็นของน้องเดือนนะคะตามดิฉันมาเลยค่ะ
อยากไปเที่ยว
อยากไปเที่ยว
วันแม่ครับ
วันแม่ค่ะ
มันร้อนมาก
ก็เยอะค่ะ
ตรงไหนคะยุง
เธอนะคะยุง
ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับสาขาทัศนมาตรศาสตร์ต่อไปเชิญรับชมกับสาขารังสีเทคนิค พบกับสาขาอะไรคะพี่ต้นกล้า
รังสีเทคนิคค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะพี่ฝ่ายค่ะ
พิมพ์ค่ะ
น้องค่ะ
น้องเจนค่ะ
และ
น้องสนุกครับผม
น้องขอน้องๆแบบสามคำดีกว่าเนาะอ่ะ
แล้วเจอกันซ้อมหนักมาก
เพิ่งได้ซ้อมครับ
อ้าวมันขาดกันหมดเลย
เราขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ สัญญาณตัดสัญญาณสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กับสาขาอะไรคะ
เทคนิคการแพทย์ค่ะ
สวัสดีค่ะดาวชื่ออะไรคะ
เบลค่ะ
เดือนล่ะคะ
น็อตครับ
วันนี้พี่ๆก็อยากให้น้องแบบสามคำกับงานนี้นะคะอ่าเริ่มที่น้องน็อตก่อนเลยดีกว่าค่ะ
สนุกมาก
สนุกมาก
ค่ะ
เบลค่ะ
เบลค่ะ
สวยสุดๆค่ะ
สวยสุดๆค่ะ
เลิศปังปังค่ะ
เลิศปังปัง
ชนะแน่
ชนะ
แน่
นางช่างมั่นเหลือเกินค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ
กับเบื้องหลังของเทคนิคการแพทย์
ค่ะต่อไป
ต่อไปค่ะ
พบกับสาขาต่อไปนะคะคือสาขาอะไรคะพี่ต้นกล้า
เทคโนโลยีหัวใจและทรวงอกค่ะ
สำหรับน้องๆมีชื่ออะไรกันบ้างคะแนะนำตัวเลยเอาพี่ฝ่ายก่อน
แรกเลยค่ะ
ชื่อไนท์ ซี ดี ที นะครับ
ค่ะชื่อกิฟต์ ซี ดี ที ค่ะ
อ่าน้องค่ะ
ครับชื่ออาร์ม ซี ดี ที ครับ
แล้วก็พี่ฝ่ายคนสุดท้ายค่ะ
ชื่อเอื้อยค่ะ
ค่ะอยากขอสั่งค่ะกับงาน AHS Society ค่ะ ให้น้องๆก่อนเลย
ฉันชนะ
วายฉันชนะช่างมั่นหน้ามาก
ต่อไปพี่ฝ่าย
พี่ฝ่ายค่ะ
เลิศแน่นอน
เขาบอกว่าเลิศแน่นอนต้อง
ฉันจะคอยดู
รอพบกันที่งาน เอ เอส Society และพบกับสาขาต่อไปคือกายภาพบำบัดค่ะ สวัสดีค่ะพบกับสาขาอะไรคะ
กายภาพบำบัดค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับสาขากายภาพบำบัดแล้วนะคะ เราไปวันนี้เสื้อเราเปลี่ยนสีแล้วคะ
เมื่อคืนใส่ผงโมโม่เยอะไปหน่อยค่ะ
สวยงามก็เป็นสีขาวของบริสุทธิ์เลยชื่ออะไรกันบ้างคะ
น้องอาร์ตค่ะ
ต่อไปค่ะ
อันปันค่ะ
น้องอันปาน
แล้วพี่ใหม่คะ
ด้วยค่ะ
ขอสามคำสำหรับงาน เอ เอส เอส Society หน่อยค่ะ
มันเหนื่อยมาก
มันเหนื่อยมาก
มันต้องเต้นค่ะ
ไม่อยากแข่งว้าวว้ายทำไมพูดแบบนี้ไม่อยากแข่งแต่อยากเป็นผู้ชนะเลยทีเดียว
ค่ะจบค่ะ
สำหรับวันนี้
ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันงาน เอ เอส เอส Society ค่ะ
เงียบเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะ